อันโคมนี่นั่นซื้อมาหลายปานใดก็พ่อ
ซื้อมา 77,000
โคมนี่
โคมนี่มันเป็นสาวหน่อยๆ นี่ ส่ำนี่ นี่ ตัวนี้
77,000
ตัวนี้มันส่ำนี่ ซื้อมากับแม่มันน่ะ แม่มันนั่น
คือมาคักแท้พ่อตอนนั้น <laughs> นี่ ตัวนี้ตัวลูกบ่
ตัวลูกมัน
อันนั้นตัวแม่
ตัวแม่
จักปีละซื้อมา
โอ้ย มัน 5 ปี
5 ปี ช่วงงัวแพงพอดีพี่น้อง คักหลาย เอาเดี๋ยวหวัดดีกันก่อน หวัดดีครับพ่อ
หวัดดี
หวัดดีครับ พ่อชื่อหยังนี่
พ่อไพบูลย์
พ่อไพบูลย์ พ่อไพบูลย์อยู่บ้านใด
บ้านนาดูครับ
บ้านนาดู ตำบล
ตำบลนาดี
นาดี อำเภอนาเยีย
อำเภอนาเยีย
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ เพราะว่าหว่างเมื่อวานก่อน ไปคอกพ่อบำรุงมา โอ้ ลาวเลี้ยงงัวแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยเนาะ แล้วก็ที่ลาว ที่แปลงหญ้าลาวหลายเนาะพ่อเนาะ
หลาย
เออ ลาวเลี้ยงแบบเป็นล่ำเป็นสัน อันขายงัวแต่ละปีก็เป็น 10 ขึ้นเด้ลาวว่า ของพ่อคือกันอยู่บ่นี่ เลี้ยงแบบเป็นล่ำเป็นสันคือกันอยู่บ่นี่
บ่คือแล้ว นี่ที่ขังไปแต่ในคอกนี่
บ่คือ โอ้
กินเฟียงมื้อละสองก้อน
กิน
เห็นหมด
แนมมาเห็นคอกเป็นตะเบิงนั่นล่ะ มื้อนั้น มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับนี่ ตอนนี้มีงัวจักตัวครับพ่อ
จักตัว มีเก้าตัวบ่
มีเก้าตัว เป็นงัวบราห์มันผสม หรือเป็นงัวจังใดพ่อ จักก็บ่ใหญ่ปานใด
ว้าย ก็จักสิว่างัวหยัง ก็คือว่าเอิ้นแต่ว่างัวกระโดนนี่แหละ
งัวกระโดน งัวกระโดนมันก็สิน้อยกว่านี้
บ่
ไทยขี้แก่นบ่
เออ
ไทยกลาง
จักเอิ้นอีหยังนะ
โอ้ ไทยกลางเนาะ เริ่มจังใดพ่อ เว้าสู่ฟังแหน่ เริ่มเลี้ยงงัว เริ่มจังใดเว้าสู่ฟังแหน่ เอา
เริ่มที่แรกมันก็มีสองโคม
มีสองโคม
เออ มันก็ออกมาเรื่อยๆ บัดนี้
โอ้ มีสองโคม มันก็ออกมาเรื่อยๆ จนแปดโตในคอกตอนนี้
เออ
แต่ว่าสองโคมแรกนี่ เอามาแต่ไส
ซื้อมาแต่สว่างคือว่าหั่นติ
ซื้อมาแต่สว่าง สว่าง อำเภอสว่างวีระวงศ์แม่นบ่
สว่างวีระวงศ์
อ๋อ นี่แม่นบ่ โคมแรกที่ซื้อมานี่
นี่แล้ว
นี่คือตัวแม่มัน แล้วก็ตัวนี้
ซื้อนำโทรศัพท์คือกันเด้
ซื้อ
<laughs> เขาถ่ายออกโทรศัพท์
เบิ่งยูทูบ
เออ ก็นำไปเลย
โอ้ ก็นำไปเลย
นำไป
โอ้ ตัวนี้จักเดือน ลูกมันจักเดือนตอนไปซื้อนั่นนะ
7 เดือน
7 เดือน 7 เดือน อ่ะ แล้วก็แม่มันตัวนี้นี่ลูกแรกบ่หรือจังใด
ลูกที่สอง
ลูกที่สอง
นี่ลูกที่สองมัน
ไปเบิ่งโทรศัพท์จังใดล่ะ คือได้เป็นซื้อของเขาตอนนั้น
ก็ว่า โอ้ย แนวแต่กี้ก็คันแม่ลูกมันก็มีแต่แสนขึ้น 200,000
โอ้ ช่วงนั้นงัวแพงบ่
ว่ามัน 70,000 กว่าก็ซื้อเลยตัว <laughs> กับลูก คนบ่เคยเลี้ยงงัว
บ่เคยเลี้ยงงัวมาก่อน
ก็เคยอยู่แต่หลายปีพู้น มันถูกหลายก็ขาย
โอ้ มันถูกหลายก็ขาย
บาดออนซอนตัวน้อยๆ ส่ำนี้ก็ตัวละหมื่น ก็เลยซื้อใหม่บาดนี้
โอ้
ออนซอนเขาขายหลาย
ตอนขายตอนนั้นนั่น โตส่ำนี้กะหมื่นเดียวว่าติ ตอนขายแม่นบ่
เออ ตอนขายมันก็ถูกคือเดียวนี่ล่ะ
เออ ตอนขายคือถูก
เออ
มาตอนนี้ก็เลิกเลี้ยงไป
เออ
พอมาติดตามข่าวคราวงัวใน
ก็มาซื้อว่ามันแพงบาดนี้
โลกออนไลน์แม่นบ่
เออ
เห็นเขาขายกันตัวละเป็นแสนโคมละเป็นแสน
เออ เออ
เออ เห็นโตส่ำนี่ แม่ลูก นี่แม่มัน แล้วก็ลูกมันนี่ตอนนั้น
เออ
7 เดือนเนาะ เขาว่า 77,000
77,000
ไปเลยบ่ พาแม่ไปเลยบ่
ไปเลยติ
บ่ต่อเขาจักบาท
ต่อเขาก็บ่หลุด
เขาบ่หลุดให้เลย
บ่
ป๊าด ช่วงงัวแพงช่วงโควิดพอดีเนาะ ช่วงนั้นเนาะ 4-5 ปี
แม่นล่ะ เจ้าของ
เขาบ่หลุดเลยจักบาท ไปฮอดบ้านนั่น
เจ้าของ
เอ้ย คู่นี้ 70,000 ถือว่าได้ถืกอยู่บ่ตอนนั้น
ก็ว่ามันหาบ่มีแล้ว
ก็ว่าหาบ่มีแล้วว่าซั่นเถาะเนาะ ก็เลยลงทุนซื้อมาเลี้ยงซะ
ไปว่าก็ซื้อเลยติ
เออ บัดตอนนี้ได้มาโคมหนึ่งแล้วก็ไปซื้ออีกโคมหนึ่งบ่
เออ
ซื้อโคมใดโคมนั่นบ่นี่
นั่นละ อีนั่นละ
โตเขายาวๆ
เออ
ซื้อมาพร้อมๆ กันอยู่บ่ หรือว่าจังใด
ซื้อมาทีหลัง
ซื้อมาทีหลังโดนบ่
เออ มันผิดกรรมแม่นี่
มันผิดกรรม
เออ จ่อยเอาลงรถย่างก็สิบ่ได้
โอ้
เออ
เอาลงรถย่างก็สิบ่ได้
เออ
มันผิดกรรมนี่มันมีลูกติดมานำบ่
มันมีลูกติด
ฮะ ลูกติดตัวใด
ขายแล้วลูก
โอ้ ขายแล้วแม่นบ่ แล้วมันจ่อยคือกันกับแม่มันบ่ตอนซื้อมาใหม่ๆ
ลูกมัน
โอ้เป็นลูก
ลูกมันบ่จ่อยแล้วลูกมันก็อ้วนติ
20,000 เท่าไหร่นะซื้อมา
สอง
22,000 22,000 นี่ก็ต้องทิ้งเวลาโดนเติบละเด้นี่แม่นบ่
โอ้ย ขายลูกมันไปสามตัวละ
ขายลูกไปสามตัวแล้ว
เออ
เอ้า มันก็ไล่เลี่ยกันนี่ ช่วงงัวแพงนี่ มันคือซื้อได้ถืกแท้แม่นี่ โอ้ ซื้อน้ำดอง
เออ
โอ้ เออ ต่างซื้อต่างขอ คันจังซั่นก็บ่ได้ ครับ โอ้ นี่ ครับ นี่กลับมาอยู่ ขายลูกไปสองสามตัวแล้ว
ลูกมันปีละตัว
โอ้ ได้ลูก ใครนะ ได้ลูกปีละตัว
เออ นี่ก็จักเดือน มัน 4 เดือนแล้วบ่
โอ้ นี่ก็ท้อง 4 เดือนแล้ว
4 เดือนแล้ว
แล้วขายลูกไปจักตัวแล้วพ่อตัวนี้
สองตัว
ขายไปสองตัว
สามเนี่ย
ได้ทุนคืนแล้วบ่
บ่ ผมขายตัวละหมื่นตอน
เออ
18,000 เออ อีกตัวหนึ่งนั่นมันจะเป็นเท่าไหร่ มันตัวละ 9,000
เออ
สองตัว
18,000 ก็ 36,000
แม่น เท่าไหร่
36,000 ก็เหลืออยู่แค่ 41,000 เอง
เออ แล้ว
เนาะ แต่ว่ายังเหลือนี่ลูกมันนี่ตัวหนึ่ง นี่
ยังเหลือลูกตัว
เออ แล้วก็ลูกมันอยู่ในท้องอีก ก็ยังมันอีกเนาะ บัดตอนนี้เนาะ เอาคันติ
อีกตัวหนึ่ง
ใส่เถิกนี่บ่ เอาก็ถือว่าได้ทุนและละ เลี้ยงมา 5 ปีมันได้ทุนคืน
แต่ว่า
กำไรมันคือขี้ฝุ่นนั่น
เออ
หมดค่าฉีดยาลำปีก็บ่ทันได้คิดเอาเด้
บ่ต้องคิด บ่ต้องคิด เออ ค่าเฟือง เฟืองนี่จ้างอัดบ่หรือว่า
โอ้ย ก็จ้าง
ซื้อ จ้างอัดนาเจ้าของ เบิดปีละจักพัน
โอ้ย ค่าเฟืองก็
ก้อนละ 15 บาทเนาะ
ก้อนละ 15 บาทก็เบิดอยู่ดอกเนาะ ปีละเกือบหมื่นเนาะ
เออ
โอ้ นี่ เฉพาะ
300-400 คน
เฉพาะทุนอัดเฟืองก็ซ้ำปีละหมื่นซะ หญ้าเด้บัดตานี้ มันได้กินหญ้าอยู่บ่ หรือกินแต่เฟืองแนวนี้
หญ้าตัดให้กิน
ตัดให้กิน
เช่าปีละ 3,000 พุ้นอยู่เทิง
เช่าป่าหญ้า
เช่าหญ้าเนเปีย หน้าที่เขาเจ้าปลูกหญ้า
ปีละ 3,000
ปีละ 3,000 ค่า
ก็ต้นทุนเฉพาะค่าเช่าแปลงหญ้ากับค่าเฟือง เอาตีซะหมื่นกว่าๆ เนาะ
เอาค่าน้ำมันตัดนั่นดิ
เอา 15,000 ซะ เอาปีนึง เอา 15,000 ค่าแรงบ่คิดเด้
บ่ ทำงานฟรีตลอด
ทำงานฟรีตลอด ใครเนี่ย แต่มันมีทรัพย์สิน นี่ล่ะ ได้เห็นเป็นโตๆ แนวนี้ นี่ ก็ได้พอมีแฮงเกี่ยวหญ้าให้มันกินตั๋ว เฮ็ดจั่งใด ได้ซื้อแพงมาเลี้ยงแล้วเนาะ
ตอนเช้าก็ก่อนสิไปทำงานแนวอื่นก็ต้องเอาหญ้ามาไว้ให้มันก่อน
โอ้ ไปตัดหญ้ามาก่อนเลยแม่นบ่
หญ้ามาไว้ก็จั่งไป
มื้อละรถ
มื้อละรถ
แล้วตอนแลงอีกเด้บัดตานี้
ตอนแลงเอาเฟือง
ตอนแลงกินเฟือง
มื้อใดบ่เมื่อยก็จั่งไปตัด มื้อใดเฮ็ดงานมาเมื่อยก็เอาเฟืองนี่แหล้วใส่
ราคามันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ งัวบ้านเฮา เว้าสู่ฟังแหน่ มันต่ำ ตกต่ำแฮงเลย มันแม่นอยู่แบบกลางๆ นะ
บ่ อยู่แต่สมัยใด แต่สมัยเอาควายไถนาพุ้นติ
โอ้ เอานี่ เว้าสู่ฟังแหน่ โตนี้เนาะ เขามาให้จักบาทนี่ มีคนมาให้อยู่บ่ซุมื้อนี่
บ่ได้มีแล้ว ก็เพราะว่า คงบ่ว่าขายเนาะ ว่ามันถูก ก็บ่ว่าแนวใดเลย
ครับ ย้อนมันถูก ก็เลยบอกว่าขาย แต่ถ้าเกิดว่าขายเนี่ยมันได้ประมาณเท่าใดนี่ คนที่เคยขายเนี่ย เอาถามแน่นี่ 12,000 ได้บ่นี่
ทั้งลูกมันบ่แม่นสิแค่ 15,000 16,000
อยู่ไสลูกมัน โอ้ ตัวเถิกนั่นบ่ โอ้ แม่ลูก 15,000 16,000 คือราคาซุมื้อนี้ นี่ คือตัวนี้ล่ะท้องอยู่บ่นี่
ยัง
ลูกยังน้อยๆ
โอ้ ลูกยังน้อยๆ
2-3 เดือน
บ่มีคนเข้ามาเลยบ่ มาคุยมาให้ราคา
เจ้าของบ่คันว่าขาย เพิ่นคันได้ยินราคาว่ามันตกต่ำก็เลยบ่เว้านะ
คันว่าสิขายก็ได้ขายอยู่ ขายตามมันถืกน่ะ
คันว่าสิขายก็ได้ขาย ขายตามมันถืก
เออ
แต่ว่าราคามันตกต่ำแฮง
เออ
เฮาก็เลยปิดคอกเลย
ก็เลยว่า ก็เลย
บ่ต้องให้ผู้ใดมาถามซื้อ
เออ
เออ บ่ต้องให้ผู้ใด <laughs> เออ ซื้อแพงเอง เลี้ยงเอง ถูกมากก็บ่ต้องขาย
เออ
นักเลงพอ <laughs> ปิดคอกเลย <laughs> ใส่ โอ้ นี่หว่า นี่ลูกเถิกนี่เนาะนี่ แล้วผสมได้ ผสมจังได๋ ผสมหลอดบ่
ตัวนี้สมโต
สมโตจักบาทนี่ค่าสม
1,200
1,200 ปาดติโท สมแพงกว่าหลอดอีก มันแพงย้อนค่าเดินทางบ่ หรือจัง หรือพ่องามแฮง
เขาตั้งราคาไว้แนว
โอ้ เขาตั้งราคาไว้แนวนี้
บ่มีขึ้นมีลง
แสดงว่าพ่อก็งามแฮงเติบเด้นี่
ราคาเขามาตรฐาน
นี่
มันงัวสิลงปานใดราคาเขาก็ส่ำเก่า
โอ้ ครับ นี่คืองัวเถิกจังซี่นี่ก็บ่ขายง่ายบ่ หรือจังใด หรือเลี้ยงให้มันได้ 2 ปี 3 ปีบ่ ได้ราคาจังขาย
ก็ขายคือกัน
นี่ก็ขายคือกัน
เออ คันคือสั่งมันมากก็ขายทันทีทัน
<laughs> เท่าใดนี่ เอาตั้งราคาให้ฟังหน่อย
เออ
สิขายเท่าใดนี่ เอาลองตั้งเบิ่ง เอาคนขายอยากขายเท่าใด เอาตัวนี้
จักแหล้ว มันสิได้หลายปานใด ได้พอหมื่นอยู่ ตามแต่หัวหน้า ผ่านไปผ่านมาเห็นจำ มันขาแบ่งพูดกันนี่ก็สิแค่ประมาณจัก 7,000 เนาะ ค่า
ก็ประมาณนั้นแหละ
เออ แต่ว่า ค่าถุง
เฮาก็บ่กล้าเฮ็ดติล่ะ เออ เฮากล้าเฮ็ดเองอยู่บ่ฮะ
บ่ บ่
<laughs> แบ่งพูดเองก็สิได้ดีกว่าอยู่
โอ้ย บ่กล้าเฮ็ด
เออ แต่ว่ามันก็บ่ได้เงินสดเบิดเด้ บ่ได้ <laughs> แบ่งพูด มีฮอดเงินเซ็นเด้ เออ
เว้าถึงว่าเขาซื้อไปเฮ็ดแบ่งพูดนำบ้าน
เออ เออ เอางัวเถิกหลายตัวอยู่ตัวนี่ งัวน้อยนี่
เออ
โอ้ สองตัวมันบ่เถิกน้อยนี่นะ กะปกติแล้วค่ะ มันได้ส่ำหนึ่งเฮาก็ขายเนาะ งัวเถิกแม่นบ่ เก็บแต่ตัวเมียไว้แม่นบ่ นี่คือตัวเมียจังซี่นี่ ตัวแม่จังซี่นี่ เฮาก็อีกบ่โดนเฮาก็สมได้เนาะ
แม่มันก็ มันสมแล้วแม่มัน สมพร้อมกันกับแม่น่ะ
สำคัญคือมันก็บ่แม่นงัวงาม มันก็บ่แม่นงัวเลือดลอยเนาะ มันเป็นงัวไทยขี้แก่น งัวกลาง งัวกลางมันก็ต้องเลี้ยงให้อ้วนตุ๊บ จั่งสิได้ราคาดี อันนี้ก็ลูกงัวเนาะนี่เนาะ ลูกงัวเกิดกับคอกเนาะ
เออ
ลูกตัวใดนี่ คือมางามแท้ คือมามุมงามแท้นี่ ลูกตัวแม่เสือ 22,000 นี่
นี่ล่ะลูก
ลูกงัวดอง ราคาแบ่งมาได้พี่น้องตอนนั้น 22,000 ซื้อช่วงงัวแพงคือกัน แต่ซื้อทั้งอื่นบ่ได้ดอกนี่นะครับนี่ ช่วงนี้ปิดคอกเลย เมื่อกี้มาขอถ่ายเพิ่นก็ โอ้ มันสิเป็นตาเว้าบ่ เพิ่นว่างัวบ่เป็นราคา ก็บ่เป็นหยังเนาะ มันบ่เป็นราคา เฮาก็ปิดคอกเฮาไว้ซะก่อน บ่ทันขายเนาะ สู้ต่อไปซั่นตั๊วเนาะ ได้ซื้อแพงแล้ว เป็นกำลังใจกันแม่น หญ้าเฮาก็พอหลายอยู่ดอกนี่ ปล่อยออกไปบ่ได้เลยบ่นี่
บ่
ปล่อยออกไปเป็นจั่งใด
ไปก็ไปหากระโปยาง ไปหาซ่อนหลุดออก
จริงๆ หญ้าหลายอยู่เนาะ โอ้ จกกินขี้ยางเลย
กิน
มันบ่เป็นหยังบ่
มันก็คายถิ่ม มันก็กินแต่น้ำ
ดูดกินแต่น้ำ
น้ำกรด มันบ่เป็นหยังบ่
มันก็เป็นนั่นที่จะมาบ่
ท้องอืดบ่
โอ้ย ย้านมันไส้เปื่อย
โอ้ ย้านมันไส้เปื่อย ก็เลยบ่ต้องปล่อยกันเลย คอก
แต่ยามแล้งยามเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว
ครับ คอกนี้ก็เลยเป็นคอกปิดพี่น้อง งัวก็บ่ให้ออก ออกไปก็บ่ได้ ไปพุ้นไปกินน้ำกรด
มันก็อ้วนกว่านี้อยู่
แม่นบ่
ราคา
โอ้
ปีนี้ก็งัวเป็นราคาก็ปล่อยมันจ่อย
โอ้ มันจ่อยนี่ก็จ่อยนำราคาเนาะ ปีใดราคาดีมันก็อ้วนเนาะงัวนี่เนาะ
แล้วมีกำลังใจ
ปีใดบ่เป็นราคามันก็จ่อย <laughs> ผมฮู้แล้ว <laughs> ไปคอกใดก็ว่า แนวนี้ล่ะ มันบ่เป็นราคาก็เลยจ่อยแหน่จักหน่อย ผมฮู้แล้ว งัวจ่อยย้อนหยัง บ่แม่นจ่อยย้อนบ่ได้กินหญ้าดอก จ่อยย้อนงัวบ่เป็นราคา <laughs> เอา ขอบคุณหลายๆ ซั่น <laughs> พอได้แชร์ความรู้กัน ขอบคุณหลายๆ ครับนี่ เอานี่ล่ะพี่น้อง พามาเบิ่งเนาะ สมัยแพงกะเห็นเพิ่นขายกะ 77,000 แม่ลูกคู่นี้ ตอนนั้นลูก 7 เดือน นี่แม่ นี่ลูกนี่นะครับ ก็คิดว่าได้ดีแล้วเด้ 77,000 ซื้อมาคิดว่าสิขายจักตัวละแสนคือเขา มันบ่เป็นคือว่า มันมาลงก่อน เพราะฉะนั้นสู้ต่อไปเป็นกำลังใจนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ